สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ท่าเรือลาบวนบาโจครับกำลังจะไปขึ้นเรือเพื่อไปดำวันแรกของการมาดำน้ำที่ komodo ครับเฮ้ยเมืองเขาน่าอยู่มากเลยว่ะ มันแบบ มีร้านกาแฟชิคๆมีอาหารกินง่าย มีแบบคนใจดี ไม่ค่อยมีแบบมิจฉาชีพหรือใครที่แบบจะมาจ้องฟันตังค์อยู่ ดูท่าเรือ คลิปนี้เราก็อยู่กันที่เกาะลาบวนบาโจ หรือว่าเกาะ komodo แล้วครับผม เราจะพาไปดูการดำน้ำออกเรือแบบ day trip ครับ เรือที่เราใช้ดำน้ำครั้งนี้นะครับ ก็เป็นเรือไม้ครับลำไม่ใหญ่มากครับ จุคนได้ประมาณ สิบแปด คน สิบเก้า คนครับ รวม staff ก็ ยี่สิบ นิดๆครับ โซนด้านหลังของเรือนะครับ ก็จะเป็น dive station ครับ ที่เราเก็บอุปกรณ์ต่างๆครับ ก็คือจะสะดวกมากครับ จัดเป็นสัดเป็นส่วนมาก ด้านบนเนี่ยก็จะเก็บชุดอุปกรณ์ครับ ด้านล่างก็วางแทงไว้ครับ รอนักดำน้ำมาประกอบชุดเพื่อจะออกไปดำน้ำนั่นเอง เดินมาดูทางด้านหน้าเรือกันบ้างนะครับ ก็จะมีโต๊ะยาวๆอยู่หนึ่งโต๊ะครับ โต๊ะเนี่ยใช้สำหรับ briefing ทานข้าว แล้วก็นั่งคุยกันพักผ่อนระหว่าง dive ครับ ส่วนด้านบนเรือครับ นี่ก็จะมีที่นั่งพักครับไว้ชิลครับ นั่งห้อยขาอะไรได้ครับ ส่วนภูมิประเทศที่ komodo ครับ หรือว่าลาบวนบาโจนะครับ ก็จะเป็นภูเขาครับ หน้าตาแปลกประหลาดครับ ซึ่งบ้านเราไม่ค่อยมีหรอกครับแบบนี้ ภูเขาเขียวๆเต็มไปหมดครับ แล้วก็ น้ำค่อนข้างใสครับที่นี่ ได้เวลา briefing ครับ dive แรกครับเซบาเบซา เป็น check dive ที่น้ำใสมากครับ ดำน้ำในอุทยานแล้วก็ มีสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยครับผม การลงไป check dive เนี่ยทำให้ dive lead ของเราเนี่ยครับได้รู้ว่าเราดำน้ำกัน skill แบบไหนครับ เขาจะได้วางแผนการดำน้ำได้ถูกต้องครับผม อีก dive site หนึ่งแล้วนะครับ ทาคามาคาซ่าครับ หรือว่า Manta Point ครับถ้าเกิดเจอ manta นะครับ ตรงนี้ก็ dive lead เราก็จะเรียกว่า Manta Point ครับ แต่ถ้าเกิดไม่เจอ manta เนี่ยเขาจะเรียกว่าทากามาคาซ่าครับ ตัวนี้นะครับคือ hairy octopus ครับ ตัวเล็กๆครับ แล้วก็เมืองไทยหายากพอสมควรครับ แทบไม่เคยเจอครับ ครับฉลาม blacktip เนี่ยครับ โอ้โห เยอะมากครับที่นี่กระเบนนกนี่ก็มีครับ dive site นี้ครับก็คือเราจะไหลไปเรื่อยครับ กวาดซ้ายกวาดขวาไปเรื่อยครับ รอ manta จะโฉบมาครับ ถ้าเกิดเห็น dive lead ก็จะให้สัญญาณเราครับแหมแต่กลุ่มเรายังไม่เจอนะครับ รอบนี้ dive site ต่อไปครับ บาตูบูลองครับ บาตูบูลองเนี่ยก็จะมีเสน่ห์ครับ เพราะว่าจะเป็นหินก้อนเดียวครับ กลางน้ำแล้วก็เราจะดำแบบ wall dive ครับ จากแนวลึกครับไล่ขึ้นแนวตื้นครับแล้วมีปลาเยอะมากๆครับ ตัวเล็กตัวน้อยมีเต่าครับนอนอยู่ตามซอกหิน ออกมองออกไปด้านนอกนะครับ ก็จะเห็นปลานโปเลียนครับจะเป็นตัวสีเขียวตัวใหญ่ครับ ไม่ใช่ตัวสองตัวนะครับ มีสี่ตัวห้าตัวครับว่ายอยู่รอบๆกองด้านนอกครับ แนวปะการังนี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับ ที่บาตูบูลองครับ พลิ้วโบกซ้ายทีขวาทีครับ ก็จะมีปลาแดงๆเนี่ยเยอะๆ ถ่ายรูปออกมานี่สวยงามมากครับ สวยยันขึ้นมาบนผิวน้ำเลยครับ จบสามไดครับ นั่งเรือกลับฝั่งครับก็พักน้ำคุยกันไปเรื่อยเปื่อยครับ โอ้โห วิวสวยน้ำใสจริงๆครับ เดี๋ยวรถสาม เสร็จแล้วครับเราก็ขึ้นจากเรือครับ เดินกลับที่พักครับ ก็แบกข้าวแบกของกลับมาครับ ส่วนอุปกรณ์ดำน้ำก็ฝากไว้ที่เรือครับ อาบน้ำอาบท่าเดี๋ยวจะออกไปช้อปปิ้งเดินเล่นกินข้าวกันนิดหน่อย ที่ลาบวนบาโจนเป็นเมืองน่ารักจริงๆครับ เป็นเมืองท่องเที่ยวก็จริงครับ แต่ราคาเนี่ยถูกครับ ราคาไม่แพงเลยครับ โซนที่เรามาเนี่ยก็จะเป็นอาหารทะเลครับ เผาครับ โอ้โห ปลาแปลกๆที่บ้านเราห้ามกินครับที่นี่ครับ โอ้โห เพียบครับ ปลานกแก้วอะไรเนี่ยเพียบ มีขายทุกร้านไม่มีขายคือเอา ปลากระลังหน้างอนครับ บ้านเราดำน้ำหานี่แทบไม่เจอครับ โอ้โห นานๆผมจะเจอสักตัวหนึ่ง แต่มานี่ก็คือ โอ้โห รอปิ้งลงไฟแล้ว พอเราเลือกปลาหรือวัตถุดิบอย่างอื่นเสร็จแล้วนะครับ เราก็ให้พี่ๆเขาทำให้เราได้เลยครับ จะเผาหรือว่าจะทอด หรือว่าจะต้มครับ มีหมดทุกอย่างครับ สไตล์ indonesia ลาบวนบาโจเป็นเกาะที่อยู่ห่างไกลก็จริงนะครับ แต่ไม่ได้ไกลความเจริญเลยครับ มีหมดทุกอย่างครับ เค เอฟ ซี Starbucks หรือว่าร้านอาหารแบบชั้นนำนะครับ เช้าของการดำน้ำวันที่สองนะครับ เราก็เดินทางมาขึ้นเรือจุดเดิมนะครับ แต่ว่าเราก็ดำใน dive site เปลี่ยนไป ครับ วันที่สองของการดำน้ำที่ Komodo Island ครับ ตอนนี้ก็เช้ามากเจ็ดโมงครึ่งเราต้องมาขึ้นเรือละ เตรียมตัวไปดำน้ำกันครับ พอขึ้นเรือมาครับ dive lead ของเราก็จะ briefing ครับ dive site ต่างๆครับ พร้อมที่จะดำน้ำครับ เช็คความพร้อมกันสักหน่อยครับ ก่อนลงน้ำ เช็คการันกระโดดลงไป เมื่อวานเขาก็แบบอยู่เนี้ยเขาหัวจุก Dive site แรกของวันนี้นะครับ ชื่อว่า The Cauldron ครับ หรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่า Shotgun ครับ ตาม briefing ครับ dive site นี้น้ำจะค่อนข้างแรงมากๆครับ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าโชคดีโชคร้ายครับ น้ำไหลเบามากครับ เพราะนั้นปลาใหญ่ก็จะแบบไม่ค่อยเข้ามาเล่นกับเราครับ มันจะอยู่นอกๆครับ แต่น้ำก็ยังคงไหลเอื่อยๆครับ อ่า พาเราไปเรื่อยๆครับ ชิวๆ dive site ต่อไปครับ Crystal Rock ครับแหม dive site นี้คือเหนือความคาดหมายนิดนึงครับ คือกระโดดลงไปมันจะเป็นหน้าผาครับ แล้วหน้าผาเนี่ย dive lead เราบอกว่าจะมีพวกปลาฉลามครับว่ายโฉบไปโฉบมาครับ เป็น drop off เราต้องมีหน้าที่ไปเอา hook ไปเกี่ยวตรง drop off ตรงนี้ครับ ปรากฏว่าน้ำแรงจัดแรงแบบที่โอ้โหต้องต้องตึงอะน้ำค่อนข้างแรงครับ แต่จริงๆการมาดำ komodo ครับหรืออินโดน้ำแรงอยู่แล้วครับเป็นเรื่องปกติมากๆครับ ดูได้จากฟองอากาศแล้วก็เชือก hook ของเราครับ โอ้โห ตึงทุกเส้น พักน้ำครับแล้วก็ขึ้นมากินอาหารเที่ยงกันครับ อาหาร indonesia นี่ทานง่ายครับ ไก่ผัดผัดผักอะไรนี่คล้ายๆกับบ้านเราครับหวานๆเค็มๆครับสบาย เตรียมตัวลง dive site สุดท้ายครับ Castle Rock ครับ Castle Rock นี่จะเป็น dive site ที่ไม่ลึกมากครับดำง่ายครับ สัตว์ต่างๆ เยอะมากหลายชนิดครับปลาหมึก octopus นี่ก็มีเยอะครับ สามสี่ ตัวครับในแต่ละ dive landscape สวยๆครับ แล้วก็ hard coral อะไรพวกนี้ครับ ค่อนข้างแปลกตาสำหรับผมเหมือนกันจบแล้วครับ สาม dive ขึ้นมาก็พักผ่อนครับ ล่องเรือกลับฝั่งครับ ใช้เวลาล่องเรือเนี่ยก็ไปถึงฝั่งเนี่ยประมาณสี่โมงครึ่งห้าโมงครับ แล้วก็จบไปอีกหนึ่งวันครับ วันที่สองครับ
สวัสดีครับ จบวันแล้วนะครับสำหรับวันนี้วันที่สองของการดำน้ำที่หมู่เกาะ komodo อ้าวไปไหนอะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังจะไปหาอะไรกินครับ ขึ้นเรือแล้ว ขึ้นจากเรือแล้ว แล้วก็สนุกดีครับ เจอสัตว์แปลกๆเยอะปลาที่ไม่เหมือนบ้านเรา เจอกันใหม่พรุ่งนี้
เดินกลับที่พักครับ แต่วันนี้ผมเห็นว่ามันจะมีอยู่อย่างหนึ่งครับ ลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นย่าง เนื้อย่าง ทุกอย่างย่างครับ ดีนะครับ คนมาลองครับแหมกินง่ายราคาถูก ดำน้ำวันสุดท้ายครับ มีบางกลุ่มที่แบบยังไม่ได้เจอ manta อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็กลับมาซ้ำกันที่ Manta Point ครับ ทากามาคาซ่า คือรอบนี้น้ำแรงครับ น้ำใส โอกาสเจอ manta ครับ ค่อนข้างสูงครับ ลงปุ๊บก็มาเลยที่ Manta Point จะเป็น Cleaning Station ครับ ถ้าเกิดเข้ามาครับประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็จะวนอยู่ตรงนั้นแล้วครับ ไม่ไปไหน จนกว่ามีอะไรสร้างความรำคาญให้มันแล้วมันก็จะไปครับ นอกจาก manta ครับ เต่าเยอะครับ ปะการังสีสวยๆ ปลาสวยๆ แล้วก็ manta แล้วก็ manta แล้วก็ manta ครับ manta ก็ลอยเอื้อยเสื่อยชิวของเขาอะนะฮะ เราก็แบบนั่งดูเฉยๆเลยไม่ต้องทำอะไรฮะ มาถึง dive site ที่ผมชอบอีกหนึ่ง dive site ครับทาทาวากิซิลครับ dive site เนี่ยน้ำค่อนข้างไหลครับแต่เราก็ไหลตามน้ำไปเรื่อยแต่ก็มีบางจุดที่เป็น drop off ครับน้ำก็จะดึงเราไปแนวลึกครับเราต้องมีหน้าที่ประคองตัวเองขึ้นมาครับแล้วก็ท้าย dive ครับแล้วก็ขึ้นมาแนวตื้นปรากฏว่า manta ขึ้นมาแนวตื้นตามพวกเรามาครับโอ้โหแล้วก็ไม่ไปไหนครับพรีนิ่งอยู่ตรงนั้นแหละครับนิ่งๆน้อง manta ตัวเล็กครับรอบนี้ Dive site นี้ผมว่ามันสวยมากครับปะการังแข็งก็สวย manta ก็เข้าครับก็ยังมีอย่าง mobula ray ครับที่แบบยังโฉบเข้ามาให้เราเห็นเรื่อยๆครับ Dive site สุดท้ายครับทาคาวาบิซาครับ dive site นี้ก็จะเป็นแบบ reef dive อีกเช่นเคยครับคือโดดจุดหนึ่งแล้วก็ไปขึ้นอีกจุดหนึ่งครับน้ำจะพาเราไปเรื่อยครับไม่ค่อยมีอะไรครับ dive site นี้เน้นลงมาถ่ายรูปเล่นครับถ่ายรูปหมู่แต่ก็ยังมีเต่ามีอะไรครับเชื่องมากๆครับว่ายเข้ามาหาคนตลอดฉลาม white tip ฉลาม black tip ก็มีตลอดทางครับ ก่อนจะกลับครับ dive สุดท้ายแล้วครับพวกเราก็ยิง sausage กันทุกคนครับ แม่ dive lead ถึงก็มองตาค้อนกันเลยบอกอ่าขึ้นไปพวกแกก็ม้วนเก็บกันด้วยแล้วกัน คนพร้อมใจกันยิงเต็มไปหมด ก่อนจะปิดทริปอย่างสวยงามครับเราก็เขียนความในใจครับให้กำลังใจ dive lead แล้วก็ทีมงานบนเรือครับขอบคุณ dive lead นะครับที่ดูแลเรามาอย่างดีตลอดสามวันครับทั้งบนเรือแล้วก็ใต้น้ำครับผม ล่องเรือกลับฝั่งครับเหมือนเดิมครับ ลำลา dive lead ครับโอ้โห พูดไปก็ใจแป้วมา สามสี่ วันอยู่เขาตลอดแล้วก็ก็ดูแลเราอย่างดีครับ dive lead แหม
จบแล้วนะครับทริปสามวัน day trip ของพวกเราเจอเยอะมาก เก้า dive คุณภาพคุณภาพทุก dive ก็สนุกมาก manta เยอะมาก mobula ray ฉลาม มีครบ dive site สวยๆแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าเลยปะ เนาะ บ๊ายบาย
สุดท้ายนี่ครับอย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้เยอะๆเลยครับผมผมพยายามตอบทุกคอมเมนต์แล้วก็อยากจะทำคลิปดีๆเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ไปเที่ยวกันต่อครับ ขอบคุณมากครับจุกรู